สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับขวัญชัยอีกแล้วนะครับขวัญชัยอยู่ที่ Isuzu King ยนต์นะครับสาขาพิมายโคราชบ้านเรานะครับ เดี๋ยววันนี้ขวัญชัยพาขึ้นดูด้านบนของเจ้าตัวหัวลากนะครับ Isuzu GXZ360 กันหน่อยก็แล้วกันนะครับคันนี้นะครับเป็น GXZ360 อย่างที่ขวัญชัยได้พูดไปนะ เป็นตัวโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวปี 2022 นะครับโฉมใหม่ล่าสุด ถ้าถามว่าถ้ามองจากภายนอกจุดไหนนะครับ ที่เป็นจุดสังเกตว่าเป็นโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ คือตรงนี้นะครับ สังเกตที่ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวสีส้มนะครับ ไฟเลี้ยวสีส้มนะครับ เป็นจุดที่เป็นจุดสังเกตภายนอกนะครับ ว่ารถรุ่นนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยววันนี้ขวัญชัยจะพาขึ้นไปดูด้านบนนะว่าสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็ความกว้างของขนาดหัวเก๋งเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเนาะเนื่องจากว่าหลาย ๆ คลิปนะครับ ผมว่า คนน่าจะรีวิวรอบ ๆ คันกันเยอะแล้วแหละนะ เดี๋ยวขวัญชัย แหวกแนวพาไปดูด้านบนดีกว่านะครับเนาะ คันนี้นะครับเป็นรถเฟืองเร็วนะครับ เป็นรถเฟืองเร็ว ถ้ามองจากภายนอกเนี่ย เราไม่รู้หรอกครับว่ารถที่วิ่งผ่านเราหรือว่ารถที่จอดอยู่เนี่ยเป็นรถเฟืองช้าหรือว่าเฟืองเร็วนะครับ รถเฟืองเร็วถ้าถามว่า เราสังเกตได้ที่จุดไหนนะครับ คือตรงนี้นะครับ ให้สังเกตที่เจ้าตัว nameplate นะครับ ISUZU นะครับจะมี nameplate อยู่ตรงนี้นะครับ ดูสังเกตนะครับว่าถ้าลงท้ายด้วย FV นะครับจะเป็น รถเฟืองเร็วนะครับ แต่ว่าลงท้ายด้วย TV จะเป็นรถเฟืองช้านั่นเองนะครับ อันนี้เป็นจุดที่สังเกตนะครับ แต่ถ้ามองจากด้านนอกนะ บอกเลยว่าไม่รู้แน่นอนนะครับ ไม่รู้แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับขนาดหัวนะครับ เดี๋ยวพูดถึงขนาดหัวด้านนอกก่อนก็แล้วกันนะครับ เจ้าตัวขนาดหัวเนี่ยครับก็เป็นขนาด 5x นะครับถ้าถามว่าขนาด 5x คือขนาดไหนใช่ไหมครับ 5x เนี่ยเป็นขนาดที่ เท่ากันกับเจ้าตัว FTR 240 นะครับ แล้วก็ตระกูล FVM 240 FVM 300 นะครับ เป็นขนาดหัวเท่ากันนะครับ แต่ว่าตัว GXZ เนี่ยเขาจะใช้คำว่าหัว 5x modify นะครับคำว่า 5x modify คืออะไรนะครับ 5x modify หมายความว่าขนาดเนี่ยครับจะเป็นขนาดเท่ากันนะครับ แต่ว่าจะมีการยกหัวให้สูงขึ้นนะครับ ถ้าใครสังเกตนะเนี่ยครับ เจ้าตัวรถตระกูล 36 นะ ไม่ว่าจะเป็น GXZ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ FXZ แล้วก็ FYH นะครับเขาจะมีคอตรงนี้นะครับ ยกให้สูงขึ้นนะครับ ถามว่าทำไมต้องยกให้สูงขึ้นใช่ไหมครับ เนื่องจากว่าเครื่องของเจ้าตัว 36 เนี่ยครับ เครื่อง 6UZ เนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่นะครับ จะมีขนาดที่ใหญ่และสูงทำให้ หัวเก๋งเนี่ยมันจะต้องยกสูงตามไปด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่มีความแตกต่างจากตัว 24 นะครับ ส่วนระบบการยกหัวเก๋งนะครับเป็นแบบระบบไฮดรอลิกนะครับใครจะเรียกว่าไฮดรอลิกใครจะเรียกไฟฟ้าก็ได้นะแต่เอาเป็นว่า เราไม่ต้องดันขึ้นนะแค่สับตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้มันขึ้นได้เลยนะครับมันขึ้นลงได้เลยนะครับก็อำนวยความสะดวกอีกทางหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของ ระบบรองรับหัวเก๋งนะครับระบบรองรับหัวเก๋งของเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ รอยตัวนะครับเหมือนเอาง่ายๆเลยเรานั่งรถอยู่บนโช้คนั่นแหละนะครับนั่งอยู่บนโช้คมันจะมีโช้คอยู่4ตัวนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยโช้คนะครับมีโช้คด้วยมีสปริงนะครับ4ตัวก็1 2แล้วด้านหน้าอีก2นะครับเป็น4ตัวนะครับเพื่อที่จะเพิ่มความนิ่มนวลในการขับขี่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมด้านนอกของหัว รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างนะครับ นะครับเดี๋ยวไล่จากเจ้าตัว บันไดก่อนนะครับบันไดเนี่ยจะเป็น2ขั้นนะครับบันได2ขั้นแล้วก็เบ้าใหญ่นะครับย้ำว่าเป็นเบ้าใหญ่ถ้าเป็นตัว36นะครับตระกูล36เนี่ยเป็นเบ้าใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ2ขั้นโอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บ นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของด้านบนนะครับของหัว GXZ นะครับหัวลาก360นะครับถ้าถามว่าจุดไหนบ้างนะครับที่มันแตกต่างกับเจ้าตัว FXZ นะครับ10ล้อ2เพลา360นะครับจุดแรกเลยนะที่สังเกตได้เลยคือตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นรถ ถ้าเป็นหัวลากนะครับเขา จะใส่เจ้าตัวเขาเรียกอะไรล่ะ เบาะผ้ามาให้นะครับเบาะผ้ามาให้ขวัญชัยก็พยายามถามตีเพชรนะว่าทำไมไม่ใส่ไวนิลให้มันจบๆไปนะครับเพราะก็บอกว่าให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับอ๋ออันนี้เราก็ไม่รู้จะไปเถียงเขาไม่รู้จะยังไงต่อแล้วเขาให้มาแบบนี้ก็แบบนี้ก็แล้วกันนะครับแต่ถ้าเป็นเบาะหลังนะครับเบาะนอนด้านหลังเนี่ย เบาะนอนด้านหลังเนี่ยเป็นไวนิลนะครับเบาะนอนด้านหลังเป็นไวนิลนะแต่ว่าตรงเนี้ยเป็นเบาะผ้านะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะย้ำว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยเป็นไวนิลทั้งหมดนะครับมีแค่หัวลาก36นี่แหละครับที่จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับ ส่วน อุปกรณ์อื่นๆนะครับก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันกับรถ ISUZU รถบรรทุกรุ่นอื่นเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นโทนสีเดียวกันนะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับซ้ายขวานะครับ แล้วก็ จุดที่มีการเพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็นไฟ LED ด้านบนหัวเก๋งนะครับอันนี้จะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ USB นะครับช่องเสียบ USB นะครับ ส่วนจุดอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยุนะครับแล้วก็แผงควบคุมเรื่องของแอร์เนี่ยก็เหมือนกันนะครับแผงควบคุมเหมือนกันนะครับแล้วก็ช่องแอร์ก็เหมือนกันนะครับ คือหลักๆอ่ะ ถ้าเรามองดูนะไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็ช่างที่เป็นรถบรรทุกอีซูซุนะครับ ดีไซน์นะครับดีไซน์แล้วก็โฉมด้านบนเนี่ยก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับส่วนจุดที่แตกต่างกันนะครับ จุดแรกนะที่แตกต่างกันอ่ะก็จะเป็นเรื่องของ อ่ะเนี่ยครับหัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์เนี่ยรูปแบบนะครับ การเข้าเกียร์เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามเรื่องของเกียร์ของลูกนั้นๆของรถรุ่นนั้นที่ใช้กันนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์ZF นะครับเกียร์ ZF 9 เกียร์เดินหน้านะครับ พร้อมเกียร์คลานนะครับ ก็หน้าตาหัวเกียร์ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าซื้อไปส่วนใหญ่ลูกค้าก็นิยมนะครับ นิยมที่จะต่อคันเกียร์ให้มันสูงขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้ง่ายในการเข้าเกียร์นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเบรกมือนะครับ อันนี้เบรกมือของตัวแม่นะครับ ส่วนอันนี้เป็นเบรกมือของตัวลูกนะครับ เบรกมือของตัวลูกเนาะ อ่ะเดี๋ยวขวัญชัยซูมให้ดูฝั่งนี้หน่อยนะครับ ส่วนหน้าปัดเรือนไมล์นะหน้าปัดเรือนไมล์นะอ๋อจริงๆแล้วนะครับ คือรูปแบบนะก็หลักๆนะครับ ก็จะมีแผงนะครับ เรื่องของความเร็วรอบนะครับ แล้วก็ความเร็วของรถนะครับ ส่วนด้านข้างก็แล้วแต่รุ่นรถนะครับ แต่หลักๆก็ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของพวงมาลัยด้วยนะครับ จริงๆแล้ว ด้านบนเนี่ยผมว่าหลายๆคนเนี่ยอยากเห็นนะอยากเห็นเลยแหละว่าขนาดมันเป็นยังไงนะครับขวัญชัยก็เลยพาถ่ายดูนะครับ เพราะว่ารีวิวด้านนอกผมว่า หาดูที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ด้านในเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนรีวิวกันสักเท่าไหร่นะครับขวัญชัยก็เลยจัดสักคลิปก็แล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องของอีกจุดหนึ่งนะครับที่หลายๆคนสงสัยนะในเรื่องของการติดตั้ง GPS หรือว่า เขาเรียกอะไรล่ะ GPS ที่เราต้องทำให้รถบรรทุกเราจดทะเบียนได้นะครับ ถ้าเป็นรถ10ล้อนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าเป็นรถที่เดิมๆจากทางโรงงานนะมันยังไม่มีเรื่องของ GPS นะครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะติดของยี่ห้ออะไรนะครับ ถ้าถามว่าของ ISUZU มีไหมมีครับ ISUZU เนี่ยจะมีอยู่ 2 ยี่ห้อนะครับ ก็จะมีเรื่องของ Teletech นะครับ แล้วก็ มิมามูรินะครับ แต่ว่าถ้าในกรณีที่ลูกค้ามี GPS อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อยากเพิ่มรถใหม่ แล้วก็แบบอยากจะให้รถใหม่ของเราเนี่ยครับอยู่ในเขาเรียกอะไรล่ะ อยู่ในแอปเดียวกัน แล้วก็สามารถที่จะดูได้ในแอปเดียวเลยอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะใช้ GPS ของรุ่นที่เราเคยใช้ได้ เช่นกันนะครับ การติดตั้งเนี่ย ไม่มีปัญหานะครับ เรื่องนี้บอกก่อนว่าไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่า ถ้าในกรณีที่ลูกค้าอยากได้เรื่องของ ที่มาจาก ISUZU เลยนะครับ เป็นตัว Teletech เนี่ยก็สามารถที่จะ ร้องขอมาได้นะครับขวัญชัยก็ติดให้ได้เช่นกัน อันนี้ก็ติด Teletech ให้กับทางลูกค้านะครับ นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ ด้านบนของหัวลาก GXZ360 นะครับเนาะคิดเห็นเป็นประการใดนะครับ อยากจะให้เพิ่มจุดไหน อยากให้ตัดจุดไหนก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ แต่บอกก่อนนะว่าขวัญชัยอาจจะไม่สามารถที่จะไปบอกให้ เขาเรียกอะไรล่ะ ดีไซน์เขาเปลี่ยนโฉมได้นะครับ แต่ว่าก็พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับเนาะ สำหรับใครที่สนใจนะครับ หรือว่าอยากจะไปทดสอบขับ อยากจะดูรถคันจริงนะครับสำหรับรถบรรทุกไม่ว่าจะเป็นรถ10ล้อรถ6ล้อนะครับ รุ่นไหนก็ตามนะครับ แล้วอยู่ในพื้นที่ของขวัญชัยนะ อยู่ในพื้นที่โคราชบุรีรัมย์หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็สามารถที่จะโทรหาขวัญชัยนะครับ โทรสอบถามราคานะครับ ราคาหัวรถราคาเงินดาวน์ได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ขวัญชัยทิ้งไว้ได้เลยนะครับ 0879574721 นะครับ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ